เออเนี่ยอยู่นี่ อันนี้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะไปตามหาน้องดิดกับอาจารย์เชนนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ผมจะไม่พูดนะครับ เนื่องจากว่า กล่องเสียงผมเนี่ยอักเสบอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่าผมใช้เสียงเยอะนะครับ อาจจะมาจากที่ผมร้องเพลง นะครับ สไตล์เมทัล แล้วก็ฝึกวากนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับผม ไปกันเลยครับ
ดีครับ
อ้าว
อ๋อ คือว่าใครเนี่ยเนี่ย เนียนเลยอ่ะ จำได้พี่หนุ่มนี่
เจอแล้ว
คือครับก็วันนี้พี่หนุ่มเที่ยวหา มาลงห้องใหม่
ใช่ครับผมเราก็ สถานที่ไว้เฉย
ใช่ ได้บอกสถานที่ไว้คือระหว่างตอนที่เราจะมาสร้างอย่างเงี้ยนะอาจารย์นั้นเราก็ได้ไปลงคลิปบ้านพี่หนุ่มนะทุกคนผมเนี่ยได้ไปลงคลิปบ้านพี่หนุ่มก่อนที่ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปส่งของ ส่งของว่าอาจารย์พี่หนุ่มก็ถามว่าเออ พี่หนุ่มก็เลยบอกว่าจะขึ้นมาในคืนนี้คือจะมาทำที่พักของอาจารย์ให้เสร็จ
ใช่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมานะครับ ก็เซอร์ไพรส์ครับเออก็ยังดีนะอาจารย์
ดีครับ
มีคนมาช่วยเพิ่มจะได้เสร็จไวๆนะ
ที่ไหนเนี่ยพี่หนุ่มอยู่ไหน
ที่ทางขึ้น ที่ทางขึ้นนะ คือเนี่ยครับทุกคนตอนนี้ขึ้นมา
ปูสามสามตัวแล้วนะ ไม่เป็นไร ลองแล้ว ไม่ต้องไปดูตัวตัวนี้ ไม่น่าเหมือนกันเพราะสามตัว ยึดได้อยู่นะ ไอตรงนี้ลองลองลองดูดีกว่า ต้องเอาไม้ทุบไอ้ ไอ้ เห็นไหมตรงนี้อะไร
ขึ้นได้ถึงสัก
เป็นไงพี่หนุ่ม
ไม่ไหว เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
เฮ้ย นิดนิดพี่พี่
ขึ้นมาเยี่ยมดีพี่นะ โอ้กระเป๋า
โอเคไหมพี่
โอเค
อ๋อปล่อยปล่อยกระเป๋าปล่อยกระเป๋า
พอได้ไหม
เอานะ
อืม
เอานอนข้างล่างเหรอ
ใช่พวกผมขึ้นมาฝนตกไง เปียกหมดเลย
เอาแล้วไม่บอก
เปียกหมดเลยตอนพวกผมขึ้นมา
กูจะเอากระเป๋าขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
อ่ะ
ขึ้นมาเก็บ
รู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาไง
ไว้ก่อนไง อืมมาขึ้นมาพักก่อน
ไม่ไหว
พี่ตรงนั้นเป็นไงบ้างพี่ลองดูให้ผมดิ
ถึงแล้วนะครับ เสียงผมก็ไม่มีนะครับ แล้วก็สูงมากนะครับ สิบกว่าเมตรครับ
เสียงพี่เป็นอะไรครับ
นี่เลยครับ โอ้
อืม
ก็เอากระเป๋าไว้กันตรงนู้นนะครับ แต่ผมมันยังกระเสือกกระสนหิ้วกระเป๋าขึ้นมา ไว้ข้างบนนี่นะครับ ไม่น่าเลย เหนื่อย ขอนั่งพักก่อนนะครับ
เสียงแปลกๆนะพี่
เสียงแปลกครับผมเสียงหล่อเลยครับ
เสียงหล่อเลยครับ
เสียงคนหล่อใช่ไหม
เสียงอย่างนี้เด็กๆก็ชอบสิ
เสียงหล่อ แต่ละคนแต่ละคนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะนี่
ไม่ใช่เหงื่อแตกเขาเขาเรียก
เหงื่อแตกไปว่าวเปียก
เปียกครับผม
เปียกเลยอ๋อฝนตก
เขาเรียกว่าเปียก
ไม่ได้เหงื่อแตกอะเปียกครับเปียกฝนครับ
ฝนตก
อ๋อ โอเคขอนั่งพักก่อนนะครับผม
พอดีเลยเนี่ย
อ่าตะปู
โอ้โห
มาตอกเลย
อ่าตอกตอกเลย
เดี๋ยวเฉียวจ้า ลองที่สูงด้วย
อืม
เรื่องที่สูงกลัวที่สูง
อ่ะใช่เหรอพี่
ใช่
พี่ตอกไหม
อ่าพี่หนุ่มตอก
ได้ได้ได้ อ๋อ
คือต้องเอาเปลือกออกนิดหนึ่งใช่ไหมพี่หนุ่ม
ได้ไหม
เออต้องเอาเปลือกออก
โอ้
อะไรครับ เนี่ย
อืม
เนี่ย
จับดีนะพี่ โอ้โห
อืม
โอ้ยสุดยอดเลยตอกเก่งมากพี่
ชอบตอกเนี่ยเราอะ
<laughs> ชอบตอกนี่
ตอกผมถนัดนะครับ เรื่องตอกเรื่องแทงผมถนัดนะครับผม
อืม นี่อันนึงสร้างให้เป็นตัวเอ็กก่อน
<laughs> ไหนนะ ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้วะ ตอกเลยนะดิ
อืมเดี๋ยวก่อนนะ
แต่ผมตอกไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งอ่ะดิ
ทำไมเพื่อน ชอบแทงมากกว่าเหรอเพื่อน อืม
ใช่
ประมาณนี้นะ
อืม มีเดียมงานมีเดียม อ่ะ เราขวางไว้เฉพาะตัวหลังสุดนะ บล็อกไว้นะ
อืม
เอาไว้หุงข้าว ไม่มีเสียงอันนี้เอาไว้หุงข้าวนะครับ
ใช่ครับเอาไว้หุงข้าวครับ
ครับผม
เป็นที่ที่เราเนี่ยจะต้องประกอบอาหารตรงนี้ให้มัน มีคุณภาพหน่อยแต่ถ้าไม่มีคุณภาพเนี่ยเราก็แบบจะทำอาหารเนี่ยไม่อร่อยนะครับ
ครับ
นะมีส่วนไหม <laughs> อ่าตาดี
มีส่วนมีส่วนมีเตาดีไงเราจะทำแบบเตาแบบดีๆเลยใช่
อ๋อของจะอร่อยต้องอยู่ที่เตา
ใช่ใช่ใช่
โอเคเราต้องทำให้มันสวยไว้กัน
ใช่เพื่อนอันนี้ถูกต้องเพื่อน ก็วิวเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะทุกคนตอนเนี้ย ก็เมื่อวานเนี่ยอาจารย์บอกพี่ลุ่ม
อืม
อาจารย์บอกเมื่อวานเนี่ยโหหมอกนิดหนาตึบเลยแถวเนี้ย
ใช่ครับโอ้ยตอนเช้านี่มองข่าวฝั่งนู้นไม่ได้เลย
ตรงนี้
มอง
เอ้ยมองไม่เห็นเลยพี่
อ๋อ
หมอกหนามาก
อืม
อืม
ก็เรามาดูในค่ำคืนนี้ว่าจะมีกระรอกมาอีกหรือเปล่านะอาจารย์นะ
นี่ลูกไอ้ต้น ลูกไม้อยู่ตรงนี้นี่
อืม
อืม
โอ้แต่เมื่อคืนนี้อาจารย์นี่โชคดีนะอาจารย์นะมีกระรอกมา
ใช่ เขาเรียก
ถึงที่นะพี่หนุ่ม
กระรอกบิน
ใช่ใช่แล้วก็วันนี้
คิดว่าคืนนี้น่าจะมาอีก
ใช่เพราะวันนี้เนี่ยเราเตรียมอาหารไว้ให้กระรอกนะเราจะมาไถ่กระรอกกัน
ใช่ครับผม
ใช่
โอเคครับ ไปตัดไม้ครับ ไม้ไม่พอ
หายก็มาเป็นเสียงดังด้วย ข้างบนอ่ะกระเป๋ามันจะเปียกพี่
ครับได้ปะ
ไม่พาไปก่อนนะ
ครับ
พาไปก่อนก็ได้ เอา
ปล่อยบอกนะ
โอเค
จะให้บอกปล่อยบอกปล่อยยัง
แล้วพาไปก่อน
อ๋อครับพี่ครับ ส่งที่บ้านครับผมส่งที่อยู่บ้านไม่ได้ ครับผมครับสวัสดีครับ ขึ้นไปได้ยังวะเพื่อน
ขึ้นมาดิ
ขึ้นมาช่วยทำแล้วค่อยลงมาเอาดิน เอาของขึ้นไปด้วย
อืม เอาไป ฝนนี่ช่วงนี้ก็ตกบ่อยๆ
ตอนนี้ฝนตกนะครับผม
ลูกพี่ลูกพี่ผมเป็นบ้าแล้ววันนี้
<laughs>
กดด้านข้างก่อนเนาะ ระวังร่วงฝั่งนู้นนะเอาแดดออกเฉยเลย โอเค
คุณจะโซโล่เดี่ยวอย่างนี้เลยเหรอดูพี่
จับไว้เพื่อน
เอา
คนเนี้ยกระทุ้งแรงนี่ว่า
ผม สายกระทุ้ง แล้วก็กระแทกด้วย
แข็งแรงด้วยอ่ะ
อืม จะลองวางดิเพื่อน
ได้ดิ
นี่นี่นี่
ชอบเปิดเปิดตัวนะพี่นะ
ใช่ รักในเสียงเพลงด้วย แต่พี่นี่เคยรักในเสียงเพลงนะแต่ตอนนี้รักรัก ชอบกินหอย
อืม
ยิก เกือบตก โอเค
นี่ไม่หน่อยเดี๋ยว โอ้ขมจัดเลยเนี่ย
คมไม่พรุ่งนี้คม
โดนนิดหนึ่งนี้ไปแล้วนะใจหนึ่ง
อีกแนวหนึ่งเพื่อน เออ
เชื่อพี่พี่ทำมาเยอะ ใช่ไหม
อืม
มาละมา มันไงวะเนี่ย
น้องเด็ดออกป่ะ
หืม
น้องเด็ดใบออกเลย
อาจารย์เอาใบไม้อีกหน่อยมา
ว่าง
อ่าได้ได้แป๊บหนึ่งนะ
ไปขึ้นดินแล้ว
เอา
ไอ้ฝนตก
มันตกเฉยเลย ตรงนี้วาวุ่นเลยพี่
อืม อาจจะพอพอแล้วมั้ง
อ่ะ อีกขยมหนึ่ง
เส้นวิ่งส่งมาทำไม
อ้าวเหรอ
ไม่ถึงแล้ว
ไม่รู้อ่ะ อ้าว
เอาใหม่ดิเด้งขึ้นหรอ
เด้งขึ้นเหรอ
ขาดเลย
เอาขาดเหรอชิบหายแล้ว
อืม ขาดแล้วทีนี้ว้าวุ่นเลย
อืม ถุงไม่ค่อยจะมีเลย
อืม
เด็ด ถุงไม่ค่อยจะมีเลยขาดด้วยอ่ะ
มึงทำยังไงอ่ะ
จับขาดเลย
โอ้ยังต้องใช้ดินอีกเยอะเลยพี่
อืมสักอีกสามเที่ยวอีกสองเที่ยว
อืม
หนาวหนาวดิแค่นี้เองกลัวแล้ว
อือหือกลัวไม่หนาวใช่ไหม
หนอกให้เมียก่อนใช่ไหม
อืมเมียไม่อยู่ใช่ไหมเด็ด โอ้โหหนักจัง อือหือ คนหนักอ่ะ <laughs> หนักมาก โอเค เดี๋ยวเราอุ้ยเกือบหลุดอ่ะเนี่ยเป๊ะ
เออนิดเดียว
นิดเดียวเนี่ย โอ้ อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไป วางนะครับ นี่เทลงไปเลย เทนะพี่นะ
เทเลย
เทเลยนะ
โอเค
แล้วก็ค่อย กวาดเอา
เกลี่ยเกลี่ยนะ
อ่าเกลี่ยเอา เกลี่ยเลยนะ
เยอะ
อืมน่าจะยังไม่พอพี่
อีกรอบนึงน่าจะพอ
อ่าน่าจะอีกรอบหนึ่งเนี่ยพอแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าไม่พอก็อีกรอบหนึ่งนะ
อืมสามรอบ
รอบไม่พอแล้ว
ฮะ เด็ดน่าจะอีกรอบหนึ่งอ่ะเด็ด
ไม่พอหรอกสองรอบเลยแหละ
เหรอ อืมทีนี้เด็ด
ขยัน
รอบเดียวไม่พอครับ
ดีด
คนเราต้องเบิ้ลได้ดิ
ช่วงนี้ไม่ใช่ชื่อเด็ดก็คือแบบเด็ดบ่อยนะ เอาไป
เราต้องเบิ้ลดิ
อืมต้องเบิ้ลนะ
อืมน้องดีดของเรา
เหมือนอาจารย์เชนยังเบิ้ลเลย
ถนัดเบิร์นใช่ไหมเรา
ถนัดเบิ้ลเหรอโอ้ยอ๋อเบิ้ลครับเบิ้ล เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
นี่พวกเราก็ได้เอาดินมาถมนะครับ ซึ่งก็ยังไม่พอนะครับผม
ทางเราเป็น
นี่ อ่าน้องดิดบอกว่าจะเอาดิน ขึ้นมาถมอีกสักสองอีกสักสองรอบนะครับ แต่จริงๆแล้วอีกรอบเดียวก็น่าจะพอนะครับแต่ว่า ดินเยอะมันก็ดีนะครับผม ส่วนไม้ไม้เนี่ย เราก็ วางไว้กันดินเนี่ยไหลออกไปตามซอกไม้ไผ่นะครับผม ถ้าเราไม่เอ่อเอาไม้ไม้มาวางเนี่ย เราใช้ไปดินก็ไหลไปเดี๋ยวดินก็หมดไปนะครับผม
<laughs> รู้เรื่อง
มีกล้วยไม้ด้วย
โอ้ มีกล้วยไม้ด้วยอ่ะ
เก็บไว้ตรงนี้ อาจารย์ดิดพอแล้วมั้ง
ฮะ
แน่แน่พอแล้วพอแล้วแหละ
อีกอันหนึ่งอีกรอบนึง
อ๋อที่บอกว่าจะเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ได้ไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาอยู่ที่ดึงขึ้นเนี่ย อืม อืมชอบใช้อ่าปากใช่ไหมพี่
ใช้ปากปกติใช้ลิ้น
<laughs> อือดิดมัดยังไงเนี่ยมัดตายเลยเหรอ
อืมถูกบ่
ผูกโบแน่ใจ
โอเค
ผูกบัวตรงไหนมันผูกหูหูถุง
ผูกหู ทำเอาต้องใช้ปากเลยใช่ไหม
อืมต้องใช้ปากอะไร
เรื่องแค่นี้พี่หนุ่มขนาดอยู่แล้วไอ้ลิ้นก็
ลิ้นน่ะแข็งแรงนะ
อืม อ่ะ นี่เอาไปเทรวมนุ่นเลย ระวังถุงขาดนะพี่
โอเค
อืม เรียบร้อย
พอแล้วอาจารย์เดี๋ยวมันจะล้นเกิน
อืม
จริงๆอะพอแล้วดิน
อืม
อะไรพี่หนุ่มดินพอแล้วเหรอ
พอแล้วเดี๋ยวมันจะล้นเกินไป
อ่ะต่อไป step ต่อไปก็คือต้องรอฟืน
รอฟืนต้องต้องดึงฟืน
อ่ะ
เอาส่งเชือกมา
ใช่ครับ
อาเชื่อ
เชือกลงไปแล้วนะครับก็ อ่าขนส่งลงไปแล้วครับพี่ ฮะ เดี๋ยวจะสินค้าฝั่งนู้นเรียบร้อยไหมครับ เงียบกิ๊บ ก็สินค้าข้างล่างนี่ก็จะเป็นไม้นะครับผม เอาอย่างนี้เลยเหรอพี่
เอาเอางี้ได้เลยอาจารย์
โอ้โห ลูกพี่ผมนะ
ดึงขึ้นมา
ข้างบนนี่มันตัดลำบากนะ
เอาดึงเลยเหรอ แบบนี้ก็ว้าวุ่นสิครับ
ว้าวเลย
<laughs> โอ้โหดึงแล้วดึงอีก นะ <laughs> มาแล้วนี่ฟืนของเรานะ
อ่า
โอ้โห โอ้โห ท่อนไม่ใช่ถูกๆนะฮะ อ่าไม่ใช่สั้นๆดิยาว <laughs>
ตอนนี้มันก็ยาวยาว
ทุกคนครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะมืดแล้วนะครับผมนะ
อืม เมื่อกี้เจอไม้ตั้งเยอะตั้งแยะทีนี้ไม้เหมือนว่าจะหายหมดละ หายไปไหนวะเนี่ย ในนี้มันก็มีข้าวใช่ไหม
ใช่
โอเค เราหุงหม้อเดียวพอนะพี่นะ
เออเขาสามคนเหรอครับ
เอ้ยของอดีตยังมีหูนี่ ของผมไม่มีหูแล้ว
อ่าจะเอา
เอ้ยมันดูได้มีมาตรฐานอะ
จะเอาใบไหนเนี่ย
เอาใบนี้ดีกว่า
เออ
ทำไมมันดึงยากจังนะ โอ้ใบนี้ก็พอนะเนี่ยข้าวที่ที่อยู่ในเนี้ย
เอามาเอาไว้เนี่ย
นี่ดิไม่ต้องใส่ละ หรือว่าใส่เพิ่มทางนี้
ไม่รู้
ใส่ของพี่หนุ่มก็ได้ใส่ของพี่หนุ่มเลย
เออ
นะ มันจะเยอะไปปะ
เอาเลย อืมไม่
พอไหม
ไม่พอ
<laughs> ก็วันนี้ทั้งวันแล้วพี่
อืม เออ
ตอนนี้หิวแล้วทำอะไรไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ มันอบอ้าวนะ
เอาแล้วว้าวเห็นขึ้น
ว่าไป แสงนะมาแค่บะไม่ตะมา
เอา
มาดูเลย
เดี๋ยวเอา
มาดูไปแล้ว แสงนู้นไม่ตะมา
สอนเพื่อนนะ
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
เอาเนี่ยอยู่นี่
อันนี้ไหม เริ่มที่จะหนาวแล้วพี่นะ
ใช่ใช่
อืมพี่พี่ได้เอาผ้าห่มมาป่ะ
เอามามาเลย
เออผ้าห่ม
อาจารย์น่ามาไหม
ได้เอามาอยู่พี่
อ๋อโอเค
อืม ไอ้โอเคก็ยังไงฝันดีนะ
ผมนี้ครับ
สวัสดีครับฝันดีครับครับผม
ดีเด็ด เจอพรุ่งนี้แล้ว โอ้โห อ้ายลืมลืมปิดไป อ่ะไปแล้วนะ
น้องดิดจ้า
อืม
เช้าแล้วจ้า
อ่า
เริ่มมีเสียงขึ้นมาแล้วจ้า น้องดิดจ้า กินกาแฟหรือเปล่าจ้า
เออโอ้ยพี่หนุ่มตื่นเช้ายัง
ไม่เช้าแล้วเนี่ย
อืมตื่นสายใช่ไหม
มันสาย
อืม
ตื่นมานี่เห็นแสงอาทิตย์แล้วอ่ะ มามามา
มึนหัวยังพี่
ฮะ
มึนหัวยัง
เวียนหัว
ใช่ เมื่อสงสัยเมื่อวานน่าจะโดนฝนอะ
คิดถึง เออเออใช่ตากฝนกันใช่ไหมเมื่อวานนะ
ใช่เมื่อวานมาถึงปุ๊บฝนตกหนักมากเลยพี่
พี่ตามมาทีหลังนี่คือฝนตกระหว่างทางเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ่า
บิสมิลลาห์ เป็นการดื่มกาแฟที่โอ้โห
กาแฟตอน เช้าเป็นไงบ้างนะ
อร่อยอร่อย
กาแฟอร่อยใช่ไหม
อร่อย สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับ กาแฟครับผม อร่อย เราตื่นกันแล้วนะครับ เป็นไงเมื่อคืนเนี่ย
สบายเมื่อคืนมีเสียงเก้งร้องเลยพี่หนุ่มได้ยินปะ
เช้ามืดเลยนะ
อืม
เช้าเช้าได้ยินอยู่
ใช่เช้ามืดประมาณห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งตีห้าครึ่ง
อืมตีห้าครึ่งห้าโมงครึ่ง <laughs> ตีห้าครึ่งครับถูกแล้ว
โดนฝนเลย
อืมโดนฝนแล้วเบลอครับ
ลวนเลยช็อตเลย <laughs> ทีนี้ เดี๋ยวขอดื่มกาแฟก่อนนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้นะครับ เราดื่มกาแฟกันเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็จะกลับบ้านนะครับผม
กลับบ้าน
ยังเลย
ก็ เราก็เก็บข้าวของไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับผม
ครับจะกลับ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอของพวกเราก็ ฝากไปติดตามผลงานของพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง Kon Dern Tang ช่องผมเองนะครับผมแล้วก็ ลองดูโอเคช่องของน้อง
เช่น
น้องเชนนะครับผมแล้วก็น้องดิด
ครับผม
ครับผม
ไปกับดิดนะครับผม
ไปกับดิดครับ
ครับผม ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบดีๆมี
ครับ
ครับ
คุณภาพ
ใช่
ครับ
ให้ได้ชมกันนะครับผม
ใช่
อืม
ถ้ากำลังใจไม่มีนี่กำลังกายเราจะจะถดถอยไปด้วย
ใช่ครับผมก็สามารถติชมกันได้นะครับผม
ครับผมครับ ด่าก็ได้นะครับเราไม่ว่าไม่ไม่อะไรนะด่าได้เลยนะครับ
ครับผม ใช่
ด่าเล่นๆนะครับ <laughs> อย่าด่าจริงๆนะ
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ไม่ครับ